เติมน้ำมันรถผิดไม่ต้องตกใจแก้ไขได้ง่ายคลิปนี้มีคำตอบครับผม สวัสดีครับคุณลูกค้าครับพบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจพบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะผมอยู่กันในช่วงเคล็ดไม่ลับกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะผมสำหรับวันนี้นะครับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับที่เติมน้ำมันรถผิดนะไม่ต้องตกใจเลยวันนี้ปีใหม่นะผมจะนำเคล็ดลับดีๆนะครับผมมาบอกคุณลูกค้านะครับผมสำหรับในปัจจุบันนี้นะผมการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นข้อมูลพื้นฐานอยู่แล้วที่ลูกค้าทุกคนเนี่ยควรรู้ว่ารถของเราเนี่ยจะต้องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงรุ่นอะไรแบบไหนยังไงนะผมแต่อย่าชะล่าใจนะผมเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเลยว่าเชื้อเพลิงเนี่ยมันผลิตออกมาเนี่ยมากมายหลายรุ่นและชื่อก็ใกล้เคียงคล้ายๆกันเลยนะไม่ว่าจะเป็น อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ดีเซล บี เจ็ด บี สิบ บอกว่าเลยมีเยอะมากนะผมบางทีเนี่ยเราเนี่ยเติมน้ำมันเนี่ยอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยอาจจะผิดพลาดก็ได้นะครับผมหรือบางทีไม่ได้เกิดจากเราแต่เกิดจากเป็นที่พนักงานเติมน้ำมันเติมไม่ผิดบอกน้องๆดีเซลเต็มถังเติมเบนซินให้เราเต็มถังซะอย่างนั้นนะผมเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะผมเราจะแก้ไขยังไงนะผมเดี๋ยวเรามาติดตามชมคลิปกันได้เลยครับลูกค้าหลายๆท่านนะครับสอบถามมาว่าถ้าเติมน้ำมันผิดแล้วเนี่ยรถจะมีอาการอย่างไรและจะมีผลเสียกับรถแบบไหนนะผมก็ถ้าสมมติว่าเราเติมน้ำมันผิดนะผมอาการของรถนะครับหนึ่งเลยคือเวลาขี่ไปสักระยะนึงเนี่ยจะเกิดอาการเครื่องสั่นแล้วก็กระตุกแล้วก็รถก็จะดับไปในที่สุดนะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยสตาร์ทยังไงก็จะสตาร์ทไม่ติดนะผมนี่คืออาการของรถที่เติมน้ำมันผิดไปนะผมส่วนความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยกับเครื่องยนต์เนี่ยก็มีนะครับผมอาจจะเป็นทำให้หัวเทียนบอดได้นะผมกรองน้ำมันเครื่อง อาจจะต้องตันนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะเสียหายได้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้คือข้อเสียหายที่เราเติมน้ำมันผิดนะครับเดี๋ยววันนี้นะผมเราจะมาบอกเคล็ดลับนะผมถ้าเติมน้ำมันผิดแล้วนะครับผมจะแก้ไขยังไงนะครับผมหนึ่งเลยนะผมแยกเป็นสองกรณีนะผมกรณีแรกนะเติมน้ำมันผิดแล้วเรารู้ตัวก่อนว่าเฮ้ยเติมน้ำมันผิดแล้วแต่รถยังไม่สตาร์ทเครื่องนะครับผมอันนี้แก้ไขง่ายหน่อยนะครับผมเมื่อรู้ตัวแล้วนะผมว่าเติมน้ำมันผิดไปแล้วแต่ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องหนึ่งเลยคืออย่าสตาร์ทเครื่องโดยเด็ดขาดนะครับผมเพราะการสตาร์ทเครื่องเนี่ยคือจะส่งเชื้อเพลิงไปในห้องเครื่องนะผมทำให้ลูกสูบเนี่ยอาจจะมีการสูญเสียได้นะครับผมอาจจะทำให้ลูกสูบเนี่ยเสียหายได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า เรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะผมก็ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเลยปล่อยไว้เฉยๆอย่างนั้นนะครับผมสองนะผมคือถ่ายน้ำมันออกมาจากถังให้หมดนะครับผมถ่ายน้ำมันออกมาจากถังให้หมดให้เรียบร้อยนะครับผมต่อมานะครับเราก็เมื่อถ่ายน้ำมันออกหมดแล้วนะครับผมเราก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่ตรงกับรถเรานะครับใส่เข้าไปใหม่นะครับผมให้เรียบร้อยหลังจากนั้นนะครับก็สตาร์ทรถทิ้งไว้สักพักนึงนะครับผมสังเกตอาการดูเครื่องยนต์ว่าเฮ้ยรถมันปกติหรือเปล่ามีการสั่นไหม มีการสะดุดสะอึกไหมนะครับผมลองสังเกตอาการก่อนนะครับผม ถ้าไม่มีอาการนะผมต่อมาก็ค่อยๆทดลองขับ ขับช้าๆนะครับผมดูอาการรถเปิดฟังก์ชันให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันที่เราใช้ขับรถต่างๆแอร์เออนะครับผมแอร์เครื่องปรับอุณหภูมิต่างๆนะเปิดฟงเปิดไฟให้เรียบร้อยนะลองดูว่ารถมีอาการผิดปกติไหมถ้าไม่มีอาการผิดปกตินะผมเราก็สามารถนะนำรถใช้ต่อไปได้เลยนะถือว่าเราแก้ไขเสร็จแล้ว แต่ถ้ารถยังมีอาการผิดปกติอยู่นะผมก็แนะนำว่าให้นำรถนะผมเข้าไปเช็คที่ศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดนะครับ ต่อมาในกรณีที่เราเติมน้ำมันผิดไปแล้ว และใช้รถไปแล้ว ขี่ไปสักระยะนึงรู้สึกว่ารถกระตุกกระตุกนะแล้วก็ดับสตาร์ทไม่ติด นั่นคือเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเติมน้ำมันผิดมาแน่นอนนะผมขั้นตอนก็คล้ายๆกันนะครับผมกับข้อแรก แต่ว่าจะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมก็คือหนึ่งเลยคือจอดรถให้สนิทนะครับผมแล้วก็ถ่ายน้ำมันที่เราเติมผิดเนี่ยออกให้หมดจากถังให้เรียบร้อยนะครับผมทีนี้ต่อมามาเช็คหัวเทียนว่าหัวเทียนเนี่ยเสียหายตรงไหนทำความสะอาดใหม่นะแล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องใหม่ให้เรียบร้อย เราจะนำหัวเทียนเนี่ยมาเช็คทำความสะอาดดูว่าหัวเทียนเนี่ยมีการน้ำมันท่วมไหมนะผมก็ถ้ามันท่วมเนี่ยก็เอามาเช็ดทำความสะอาดได้นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนหัวเทียนใหม่เลยก็ได้นะผมแล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่ให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่ากรองเดิมเนี่ยจะใช้ไม่ได้แล้วนะผมก็เปลี่ยนทิ้งไปเลยนะผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะเราก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะที่ถูกต้องกับรถเราเนี่ยใส่เข้าไปใหม่นะครับผมก็เหมือนกับขั้นตอนของอันแรกเลยนะครับผมก็สตาร์ทรถดูเครื่องยนต์ทดสอบดูว่ารถเครื่องยนต์เดินดีปกติไหมเดินเรียบไหมมีเสียงเครื่องยนต์ดังไหมนะครับผมก็สังเกตอาการดูก่อนนะครับผมหลังจากนั้นถ้าเครื่องยนต์ไม่ดังก็ค่อยๆขี่ออกไปนะครับผมขี่ออกไปแล้วก็ถ้าสมมติว่าเครื่องยนต์เป็นปกติก็ใช้งานต่อไปได้เลย แต่ถ้ากรณีที่เครื่องยนต์ไม่ปกติก็นำรถเข้าไปเช็คที่ศูนย์ใกล้บ้านท่านโดยเร็วที่สุดเลยนะครับผมโอเคครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับเคล็ดไม่ลับกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์ใน อี พี นี้ก็หวังว่าคุณลูกค้าทุกท่านนะจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะผมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามและชมคลิปดีๆแบบนี้นะรับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ